สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel เสรีกางไพ่นะคะ คลิปนี้เราก็จะมาดูในรูปแบบของการ random เป็น Single Story สำหรับคนโสดนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในช่วงเร็วๆนี้มีโอกาสที่พวกคุณจะได้เจอคนที่ใช่หรือได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆหรือเปล่า อ่า เดี๋ยวเสขอเช็คก่อนนะคะว่าเพราะอะไรทำไมถึง ไม่มีคนเข้ามาหรือเพราะอะไรที่มันทำให้คุณปิดใจไม่เปิดใจให้ใครสักคนเลย ขอดูสาเหตุนิดนึง โอ้โห โอ้โห ชัดเลยสาว Nine of Wands Three of Swords The Fool Five of Swords นะคะ แล้วก็ใบสุดท้าย Nine of Swords ซ่อนอยู่ The Devil The Tower อย่ามายุ่ง อย่างเงี้ยใช่ไหม อ่า โอเค The Chariot โอ้โห อย่ามายุ่ง จริง <laughs> อ่ะ ชัดเจนนะคะว่า เพราะอะไร ทำไมคุณถึงไม่เปิดใจให้ใครเลย สาเหตุแรกเลยเนี่ย อาจจะเคยเจอเรื่องที่มันเจ็บปวด หรือเรื่องที่มัน toxic เกี่ยวกับความรักมันหนักมากๆ แล้วเรารู้สึกว่า ความรักมันมีประโยชน์อะไรอะ <laughs> ถ้าการที่เราจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ แล้วเราจะต้องเจออะไรที่มาเป็น toxic ในชีวิตของตัวเอง ถามว่าแล้วมีทำไม มันมีคำถามแบบนี้อยู่ในใจตลอดเวลา เวลามีคนเข้ามาปุ๊บ เราเลยมีความรู้สึกว่า เข้ามาทำไม มาทำอะไร จะมาเจ้าแจ้เหรอ จะมาทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของใช่ จะมาปั่นป่วน จะมาทำให้ชีวิตวุ่นวายวกวนแก้ปัญหาไม่ได้ เครียดเสร็จปุ๊บจมดิ่ง แล้วก็ทำงานไม่ได้ เสียการเสียงาน เสียทุกสิ่งอย่าง ใช่ไหม เนี่ย มันจะมีความรู้สึกหนึ่งที่มันไปกระตุ้นอารมณ์แบบนี้ และมันทำให้เราคิดว่า อย่ามีเลย มีแล้วมันก็ไม่ได้ช่วยอะไร มีแล้วมันก็มีแต่ปัญหาเพิ่มขึ้น มีแล้วมันก็มีแต่เรื่องไม่สบายใจ เรื่องอึดอัดใจ ถึงแม้ว่าคนที่เข้ามาจะดีกับเรามากแค่ไหน เราก็รู้สึกว่าเราไม่พร้อมอะ เราไม่อยากมี เราไม่ต้องการ เราไม่ เราไม่ได้รู้สึกโหยหาหรือแบบต้องพยายามที่จะมีใครสักคนเลย เพราะว่าเราอยู่ด้วยตัวเองคนเดียวเนี่ย เธอดูดิ เธออยู่ด้วยตัวเองคนเดียว เธอไม่ต้องไปกังวล ไม่ต้องไปนึกถึงใคร ไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องอะไรใดๆทั้งสิ้นน่ะ คือการอยู่คนเดียวคือมันมีความสุขมากๆแล้วอะ แล้วจะต้องไปมีคนที่เข้ามาแล้วทำให้เราปวดหัวทำไมอะ นี่เป็นสาเหตุหลักเลยนะคะ เราสามารถยิ้มได้ด้วยตัวเราเองโดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องแคร์ใครเลย เราไม่จำเป็นที่จะต้องแบกรับความรู้สึกของใครด้วย เพราะว่าเราอยู่กับตัวเอง เราจัดการทุกอย่างด้วยตัวของเราเองได้ ไม่มีเลยสักคนเดียวที่เข้ามาแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะเปิดใจจริงๆ เพราะว่า เวลามีคนเข้ามานะ ข้อแรกเลย หวงเกินเหตุ เข้ามาแล้วทำตัวแบบหึงหวง ทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ คบก็ยังไม่ได้คบ เป็นแฟนก็ยังไม่ได้เป็น แต่ทำตัวเป็นเจ้าของละ ทำให้เรารู้สึกแบบยังไงอะแม่ คืออะไร แล้วมันเป็นอารมณ์ที่เหมือนแบบอย่ามายุ่ง อย่ามาจ้อแจ๊ได้บ้างรำคาญน่ะ แต่คือบางคนน่ะ พูดออกไปเลยนะ <laughs> บางคนคือชัดเลยแบบ เฮ้ยเธอยุ่งมากไปปะ เฮ้ยเธออย่ามาก้าวก่ายพื้นที่ของเราดิ คือมันจะมีคำพูดที่มันแรงจนกลายเป็นว่าคนที่พยายามอยู่อะคือเศร้าแล้ว ร้องไห้กอดเข่าทันทีเลยนะคะ พูดเสร็จปุ๊บเขาทรุดลงตรงนั้นแล้วกอดเข่าร้องไห้เลย เออ มันเป็นอารมณ์นี้ ซึ่งจริงๆอะเสมองว่า อ่ะมันเป็นมุมหนึ่งนะ มันก็เป็นเรื่องที่ดี คือเราชัดเจนว่าเราไม่รู้สึก ไม่ต้องพยายาม ไม่ต้องดิ้นรน ไม่ต้องอะไรเลย คือจบตรงนี้แหละ เพราะว่าเราไม่รู้สึกอะไรด้วย แต่ทีเนี้ย แต่ทีเนี้ยต้องบอกว่า เราสามารถใช้คำพูดที่ซอฟต์กว่านี้ได้เยอะเลยค่ะ อย่างเช่นแบบ เออ เธอ คือเรารู้สึกว่าเรามีความสุขกับการอยู่คนเดียวมากกว่า เธอไม่ต้องพยายามหรอก เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่า ถึงต่อให้เธอพยายามมากกว่านี้ ใจเรามันไม่ได้จริงๆ เพราะเรารู้สึกว่าเรามีความสุขกับการอยู่คนเดียว มันก็ไม่ได้ต่างจากแบบอย่ามายุ่งกับชีวิตเราได้ปะ แต่คือเราก็แค่อาจจะซอฟต์ลงสักหน่อยนึง เออ เธอก็ขยายความสักนิดนึงก็จะดีนะ ดีมากกว่านะคะ แล้วก็หลายคนนะ อาจจะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แหละที่ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองนะ แต่แค่รู้สึกว่าเจ็บปวดกับความรักครั้งเก่ามาเยอะมาก หนักมาก แล้วก็กลัว กลัวว่ามาใหม่แล้วจะเป็นแบบเดิมอีกอะ แล้วมัน มันมีความรู้สึกเสียวสันหลังวาบๆอะ ฟีลเหมือนจะเจอผีอะ อารมณ์ประมาณเนี้ย พอเหมือนแบบมีคนเข้ามาปุ๊บคือเสียวสันหลังวาบๆแล้วว่า ไม่ปะวะ เป็นแบบเดิมปะวะ ยังไงวะ เจ็บปะวะ เสียใจปะวะ อย่างเงี้ย คือมันจะมีอะไรพวกเนี้ยเข้าหัวมาตลอดเวลา มันก็เลยทำให้เราแบบสร้างกำแพง แล้วก็ล็อกตัวเองไว้ในกำแพงของตัวเองไปเลยนะคะ โอเค <sighs> จริงๆมันน่าจะจบแค่กองแรกเลยเนาะ เพราะว่าเราไม่พร้อมจริงๆ เราไม่พร้อมจะเปิดใจอะ ในช่วงเร็วๆนี้ ในช่วงเร็วๆนี้มันจะมีคนเข้ามาแบบ เอาชนะใจคุณได้หรือเปล่า เร็วๆนี้เสให้แบบไม่เกินเดือนแล้วกันนะคะ ระยะเวลามันจะได้ไม่ไม่ไกลเกินไป ในช่วงเร็วๆนี้ ในช่วงหนึ่งเดือนนี้ไปเลยจบอะ ในช่วงหนึ่งเดือนนี้ มันมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาแล้วทำให้คุณกล้าที่จะเปิดใจได้หรือเปล่า โอ้โห ยากเลยอะ เธอ เขาจะเข้ามายังไงก่อน เขาจะมาแทรกส่วนไหนก่อน แค่แบบ อย่างที่เสบอกเนาะ คำถามแรกก็คือมันจบอะ เราปิด เราปิด คลิปได้เลยนะคะ เพราะว่ามันชัดแล้วว่าคุณไม่เอาใคร แล้วมันก็ขึ้นมาอีกว่าคุณไม่เอาจริงๆอะแม่ ยังไงอะ ดูดิ The Moon ขึ้นงี้ Death ขึ้นงี้ Four of เอ่อ Four of Pentacles Four of Cups แล้วก็ The Sun นะคะ ความรู้สึกในใจนี่คือแบบ Seven of Cups King of Wands แล้วก็ Hierophant อ่ะ อ่ะ มา เดี๋ยวเจอ เจอแน่ ต้องพูดอย่างนี้ว่า ไม่จ้ะ ไม่ว่าใครจะเข้ามาคือคำแรกที่จะพูดก่อนเลยไม่จ้า ไม่อยาก ไม่มี ไม่ต้อง ไม่ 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 ไม่เอาอะไรทั้งสิ้น แต่ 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 มันจะมีนางอยู่ผู้หนึ่ง มันจะมีนางอยู่ผู้หนึ่งที่เข้ามาแล้วทำให้รู้สึกกระสับกระส่ายแปลกๆ แต่ก็รู้สึกเสียวสันหลังวาบๆอยู่ตลอดเวลานะคะ คือ การโปรเทคความรู้สึกของตัวคุณเองอะ คือคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณเป็นยังไง พอเวลาที่คุณทุ่มเทหรือเต็มที่ปุ๊บคุณพังพินาศแน่นอน คือเวลาพังคือมันใช้ต้องใช้คำว่าพังพินาศ เพราะว่าเวลาเราทุ่มไปแล้วเราร้อยเปอร์เซ็นต์อะร้อยเกินนะคะ มันมันเยอะเกิน ซึ่งมันเลยกลายเป็นพังพินาศ เพราะว่าเราไม่มีการกัก เราไม่มีการเผื่อ เราไม่มีการเว้นช่องไฟอะไรให้ตัวเองเลยอะ คือเวลาไปเราก็คือไปสุดไปแบบไปลอยเลย นึกว่าเป็นลูกโป่งไปละ นึกว่าตัวเองเป็นบอลลูนนะคะ กำลังลอยลอยอยู่ดีจู่ๆนกก็มาจิกโป้งแตกเลยตายเลย ลงไปเลยแบบซูกิในวันที่ดื้อเลย เป็นแบบนั้นทุกครั้งที่มีความรัก มันก็เลยไม่แปลกที่คุณจะสร้างกำแพงสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นจนตอนนี้จะสูงเท่าตึก World Trade แล้วนะคะ <laughs> คือสูงมาก สูงจนแบบคนปกติปีนขึ้นไปไม่ได้ต้องปลูกถั่ว แล้วก็ปีนขึ้นไปหายักษ์แบบนั้นนะจ๊ะ เป็น feel นั้นเลย คือต้องบอกว่าหลายคนสร้างกำแพงที่มันเป็นกำแพงเกินไป จนคนอื่นเข้าไม่ถึงแต่จะมีนางผู้หนึ่งจ้ะ มีนางผู้หนึ่งเหมือนแบบเดินเข้ามาถึงปุ๊บแล้ววาร์ปได้อ่ะ คือนางสามารถมองอ้อ มีกำแพงงั้นหรือ ขอวาร์ปแป๊บวึบปุ๊บเข้าไปเลยอ่ะ แล้วเราก็จะงงว่า เฮ้ย ทำไมวะ ทำไมคนคนนี้เราถึงนึกถึงเขาบ่อยจัง ทำไมเราถึง เหมือนไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามอ่ะ เราจะมีความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของคนคนนี้ เหมือนเราไม่ได้เชิงว่ากระสับกระส่าย คือแบบโหยคิดถึงโหยหา คืออยากจะเจอแบบอะไรไม่ได้ทำให้เรารู้สึกขนาดนั้น เพราะว่าเรามีกำแพงอยู่นะคะ การจะเปิดใจโอเวอร์โอวังแบบนั้นน่ะ น่าจะเป็นช่วงที่แบบเรามีความพร้อมกับความรักมากกว่านี้ แต่ตอนนี้คือไม่มีอยู่แล้ว ไม่ได้มีความพร้อมที่จะมีความรัก เพราะฉะนั้นอารมณ์โอเวอร์โอวังอ่ะจะไม่มีเลย ไม่มีจริงๆ เราจะแค่รู้สึกแปลกๆกับตัวเองว่า ทำไมต้องนึกถึง ทำไมเรื่องราวของคนคนนี้มันจะต้องวาบเข้ามาในหัวแวบเข้ามาในหัว คือทำไมมันจะต้องคอยวนเวียนหมุนเวียนปั่นป่วนอยู่ในหัวเรา เหมือนไม่ว่าจะทำอะไรปุ๊บเรื่องเราจะปิ๊งขึ้นมาก่อน ไอ้อย่างสมมติทำอะไรเจอสถานการณ์ใกล้เคียงปุ๊บอีคนนี้มาแล้วปิ๊งมาละ ยังไงวะ เราคิดถึงเหรอ ไม่หรอกนะ เราก็ไม่ได้รู้สึกอะไร คือเราจะเป็นเวนี้ คือกำแพงที่มันสร้างอะค่ะ มันปิดตัวเองด้วยจนมันทำให้เราอะไม่มั่นใจว่าเรารู้สึกหรือเปล่า แต่เรารู้สึก เขาเป็นคนที่เข้ามาแล้วไม่ได้ทลายกำแพงนะคะ คือเขาไม่ได้ลุกล้ำพื้นที่คุณเลย เขาไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจเลย เขาไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณกำลังก้าว เอ่อ เขากำลังก้าวก่าย เขากำลังพยายามที่จะละลาบละล้วง หรือว่าทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจเลย เพราะเขาเป็นความสบายใจไง เขาเป็นความสบายใจ เขาเป็นเหมือนประหนึ่ง safe zone ของคุณ เขาเป็นเหมือนแบบ เหมือนความสบายใจ เหมือนหันมาปุ๊บว่าคุณรู้สึกว่าคุณมีหมอนนุ่มๆรองอยู่ ถ้าคุณล้มยังไงคุณก็เจอหมอนอะ หมอนรองแล้วหัวไม่แตกแน่นอนอะ feel แบบนี้ มันเป็นอารมณ์ที่ รู้สึกเหมือนเขาเป็นพี่น้องอะรู้สึกเหมือนเขาเป็นพี่ชายที่ดีเป็นพี่สาวที่ดีมากๆหันมากี่ทีกี่ทีเจอเขาแล้วเรารู้สึกว่าเราอบอุ่นใจเหลือเกินแต่ เราไม่แน่ใจว่าใช่ความรักไหมเราแค่รู้สึกว่ามันดีอะ คนนี้แหละเธอคนนี้แหละไม่เปิดใจก็ไม่ได้ละ ในหนึ่งเดือนนี้นะคะในหนึ่งเดือนนี้จะมีคนนี้เข้ามาแต่มันอาจจะไม่ได้เป็นเชิงว่าในหนึ่งเดือนปุ๊บเจอกันปุ๊บคุยกันปั๊บได้สานสัมพันธ์คือไม่ใช่ขนาดนั้นมันอาจจะเหมือนในช่วงหนึ่งเดือนเนี้ยจะมีคนคนเนี้ยเข้ามาแต่ในเรื่องของการจะสานต่อความสัมพันธ์หรืออะไรยังไงอะเสคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของอนาคตของเราด้วยนะเดี๋ยวเสขอดูลักษณะก่อนนะคะรูปลักษณ์ภายนอกเขาเป็นยังไง โอ้โหว่าไม่ได้เว้ย Lovers ขึ้นมาขนาดนี้นะคะ Seven of เอ่อ Seven of Pentacles แล้วก็ Eight of Wands Six of Swords อะไรอะ Happy กระลอกอ่าฉันอ่านไม่ออก <laughs> Happy กระลอกว่าสั้นอ่าขออภัยนะคะที่โง่ภาษาอังกฤษอ่ะไปต่อ อะไรแล้วอะ Eight of Pentacles The Hero เอ้ย The The Hero เฉยเลย The High Priestess นะคะแล้วก็ Two of Wands โอเค ข้อแรกเลยตรงสเปคเธอมาก ตรงสเปคแบบชนิดที่ อืมทัดใจอยู่นะก็ได้อยู่เนี่ยหน้าตาคือถือว่าดีในระดับหนึ่งเลยแล้วเขาเป็นคนที่หน้าตามีเสน่ห์ถ้าไม่เป็นคนยิ้มหวานแต่คือเขาไม่ได้หน้าตาแบบสวยมากหล่อมากคือมหัศจรรย์เหมือนนางฟ้าลงมาลงมาโปรดอะไรขนาดนั้นนะคะคือหน้าตาสำหรับคนอื่นอ่ะอาจจะรู้สึกแบบก็โอเคนะก็เฉยๆแต่สำหรับเราคือ ยิ้มสวยตาหวานอ่าคมเข้มคือมันตรงกับสเปคที่เราชอบอ่ะมันจะไม่ได้มีสเปคที่ตายตัวแต่เรารู้สึกว่าเรามองหน้าเขาแล้วเราแบบอืมได้อยู่แม่อย่างเงี้ยเออมันจะมี feel นี้เธอแล้วเขาก็จะเป็นคนที่อ่ารูปร่างสันทัดคนนิดนึงนะคะไม่ใช่สันทัดสิเขาจะสูงแบบ สูงสูงสมส่วนอืมต้องใช้คำนี้คือสมส่วนกับความสูงของตัวเองไม่ได้สันทัดคนคือตัวเล็กกว่าเกณฑ์นะอย่างผู้หญิงเนี่ยเล็กกว่าเกณฑ์ก็คือจะอยู่ที่ประมาณแบบร้อยห้าสิบลงไปหรือขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะไม่เกินร้อยห้าห้านี่ก็คือแบบต่ำกว่าเกณฑ์แล้วปกติคือถือว่าเป็นตัวคนตัวเล็กมากส่วนผู้ชายเนี่ยร้อยหกสิบห้านี่ก็ถือว่าตัวเล็กแล้วเนาะ ทีนี้คนเนี้ยเขาจะค่อนข้างสูงสูงพอดีเกณฑ์หรือว่าสูงกว่าเกณฑ์นิดหน่อยนะคะก็ได้สตาร์ทผู้หญิงก็คือร้อยห้าสิบห้าบวก ไม่เกินอ่าไม่น่าจะเกินร้อยเจ็ดสิบร้อยเจ็ดสิบสองคือสูงมากแล้วนะถ้าร้อยเจ็ดสิบสองเออส่วนผู้ชายจะสูงร้อยแปดสิบขึ้นไปเลยค่ะขึ้นไปเลยไปถึงสองร้อยห้า สองร้อยสิบก็ว่าไปคือสูงสูงมากแนวโน้มจะเป็นคนต่างชาติได้ไหมได้เป็นคนต่างชาติได้เป็นคนไกลจากเราได้นะคะแต่เป็นคนที่ถือว่าตรงกับสเปคเราแล้วอย่างที่บอกว่าเขาเป็นคนที่ไม่ก้าวก่ายพื้นที่ของใครเขาจะเป็นคนที่ดูแบบเข้าอกเข้าใจมนุษย์มนาทั่วโลกคือไม่ว่าเขาจะไปอยู่ในสังคมไหนเขาไม่ได้เป็นกิ้งก่าที่แบบปรับตัวได้เฉยๆนะแต่เขาจะเป็นคนที่เข้าใจทุกคน เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วที่เรารู้สึกว่าเราอบอุ่นอะเพราะว่าเขาเข้าใจในคำว่าเข้าใจคือไม่ได้สักแต่ว่าจะพูดว่าเข้าใจนะคือเขาจะรู้สึกว่าอ๋อคนคนนี้เป็นแบบนี้ใช่ไหมเวลาที่เขาจะพูดอะไรด้วยเนี่ยด้วยความที่เขาเข้าใจจริงๆอะค่ะการที่เขาจะพูดอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยเขาก็จะมีความแบบละมุนีละมุใจ เหมือนเวลาจะพูดอะไรจะบอกอะไรเขาก็จะมีความแบบใส่ใจก่อนว่าสิ่งเนี้ยจะมีผลกับความรู้สึกของคนฟังไหมถ้าคนเนี้ยพูดตรงไม่ได้เขาจะพูดแบบอ้อมอ้อมไปไกลรอบโลกก็อ้อมเอ้าอ้อมให้หมด ถ้าคนนี้พูดตรงแบบชัดเจนได้เลยก็จะมีความซอฟต์ลงมาหน่อยคือไม่ได้ตรงแบบชนิดที่แรงมากนะคะคือตรงแบบรู้สึกว่าอ๋อโอเคคนนี้รับได้ก็คือได้เขาจะพูดประมาณนี้คือเขาจะเป็นคนที่เหมือน มองออกว่าการจะพูดการจะคุยหรือการจะเข้าหาใครสักคนเนี่ยเขาควรจะวางตัวแบบไหนเขาควรจะวางตัวยังไง มันเป็นลักษณะแบบนี้ เขาจะเป็นพวกประเภทที่ไม่ถามนะแต่ใช้สังเกตแล้วเขาเป็นคนที่ช่างสังเกตแบบ โอ้โหไปเป็นนักสืบเถอะ คือมันมันเป็นจุดเล็กๆที่ ไม่มีใครมองอะแต่เขาสามารถมองเห็นในจุดเนี้ยซึ่งมันเป็นจุดแบบเหมือนจุดเหมือนขี้แมงวันเราอะเสี้ยวเดียวอะอาจจะอยู่แบบ ใต้ใต้ท้ายทอยเราด้วยซ้ำอะ แต่เขามองเห็นฟีลแบบนี้นะคะคือมันเป็นจุดที่เหมือนอับสายตามันเป็นสิ่งที่คนไม่ได้มองมันเป็นสิ่งที่คนรอบตัวทั่วไปไม่ได้ใส่ใจแต่เขาเห็นเขาสนใจแล้วเขาเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับอะไรก็ตามที่กระทบกับความรู้สึกมากมันก็เลยไม่แปลกเพราะว่าอะไรย้อนกลับไปเซตคำถามแรกเลยว่าสาเหตุที่ทำให้คุณปิดกั้นมันคืออะไรแล้วคนคนนี้ มีในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่เคยได้รับอ่ะ มันจะแปลกยังไงที่คุณจะแอบมีความรู้สึก คิดถึงหรือนึกถึงเขาขึ้นมาในขณะที่คุณกำลังรู้สึกเคว้งคว้างหรืออ้างว้าง ไม่แปลกเลยค่ะ แต่ทีเนี้ยมันมีสองกรณีที่เสียกังวลใจนิดนึง คือกรณีแรก เขาเป็นคนช่างสังเกตมากอ่ะทั้งสองคนนะเขาจะเป็นคนที่ช่างสังเกตมากเหมือนกันเลยแต่กรณีแรกเนี่ยจะเป็นคนที่ออกแนวโลกส่วนตัวสูงมากเขาก็เลยไม่ค่อยก้าวก่ายคุณนะคะไม่ลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวคุณเพราะเขาก็เป็นคนไม่ชอบให้ใครไปยุ่งกับเขาเหมือนกันนะก็จะมีความคาดเดากันยากนิดนึงแต่เขาจะเป็นคนที่รู้วิธีเข้าหาคนอื่นอันนี้ในกรณีแรกโชคดีนะคะถ้าเจอแบบนี้แต่อีกกรณีหนึ่ง จะดูเป็นคนจ้อจี้คุยเก่งมากกว่าสังเกตพฤติกรรมแบบนี้นะคะจะเป็นคนอ่ากรณีที่สองจะเป็นคนจ้อจี้คุยเก่งนิดนึงช่างสังเกตเหมือนกันไปทุกอย่างอย่างที่เสบอกไปข้างต้นคือเหมือนกันเป๊ะเลยแต่เขาจะมีความจริตที่ต่างกันคนแรกที่ดีเนี่ยคือจริตจะแบบหวานไม่เป็นโรแมนติกไม่ได้แต่จะเป็นคนที่ใส่ใจจะเป็นคนที่ชัดเจนกับความรู้สึกเลยแล้วก็จะมีความโลกส่วนตัวสูงจะดูแบบมีกำแพงนิดนึงถ้าเขาอยู่ใน safe zone เขาจะไม่ค่อยยุ่งไม่ค่อยสุงสิงกับใครหรือเป็นคนที่สนิทสนมกับคนยาก อันนี้ในกรณีแรกนะกรณีที่สองคือสนิทง่ายเข้าถึงง่ายดูแบบเป็นคนที่รู้ใจทุกคนไปทั่วเลยอะแล้วก็จะเป็นคนที่ พร้อม support พร้อม entertain ตลอดเวลาจะมีความต่างกันตรงนี้ นะคะ คนหนึ่งอ่ะจะเป็นคนโลกส่วนตัวสูง อีกคนหนึ่งอ่ะจะเป็นคนที่ออก friendly ถ้าเป็นคน friendly ให้ระวังค่ะ ไปสืบประวัติให้ดีๆก่อน ว่ามีแฟนอยู่แล้ว เออมีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่า เพราะว่ามันจะมีทั้งสองเคส ไม่ใช่คนเดียวแน่นอนนะคะ เวลาที่เราจะเจอใครสักคน เราจะได้สานสัมพันธ์กับใครสักคน มันจะเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งที่พระเจ้าชอบประทานมาให้แบบประมาณสิบคนอะแล้วเรารู้สึกว่าใครอะคนไหนอะมายืนตรงหน้าเราสิบคนอย่างเงี้ย คนไหนคือเนื้อคู่ยังไงก่อน แล้วพอเวลาให้เราสุ่มเลือกเหมือน random อะให้เราสุ่มเลือกปุ๊บพอเราเลือกไปปุ๊บอ้าวได้คู่กรรมนี้ยังไงอะแล้วคู่บุญไม่เอามาวางตรงหน้า แม่งงมากไหนๆจะประทานมาขนาดนี้แล้ว มันก็จะมีความรู้สึกแบบเนี้ยนึกออกปะมันมันเป็น feel นี้จริงๆนะคะ ซึ่งเสกก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติแต่สังเกตง่ายๆจากสองกรณีนี้ ถ้าคุณจับสังเกตได้ได้ คุณจะรู้เลยว่าคุณควรจะเปิดหรือไม่เปิด หรือวางสถานะแบบไหน เพราะถ้าถามว่าคนที่ดีคือ ถ้าคุณเจอแบบออกแนว friendly เลยอ่ะอย่าไปอย่าไปยุ่งกับเขาเยอะ หรือไปสืบประวัติก่อนก็ได้ เพราะว่าเขาอาจจะแค่อัธยาศัยดีเฉยๆแต่แต่จากหน้าไพ่คือขึ้นเตือนว่าให้ระวังเรื่องมีแฟนแล้ว เรื่องที่เราจะเข้าไปพัวพันกับรักสามเศร้า หลายคนเพิ่งเลิกมาเพราะว่าเจอปัญหาเรื่องรักสามเศร้า เดี๋ยวเธอจะไปดราม่าอีกว่าแบบโอ้โหเนี่ยหนีมาปุ๊บมาเจอเปิดใจใหม่เอาเจออีกแล้ว เพราะฉะนั้นเธอสืบก่อน เธอสืบก่อน ถ้า friendly แบบที่ฉันบอกนะ ไม่ใช่ทุกคนนะคะ เฉพาะคนที่มีลักษณะแบบนี้ พฤติกรรมแบบอ๋อขอโทษ ผิวผิว สีผิว ฉันไม่ได้พูดถึง ฉันพูดแต่สัดส่วน ฉันพูดแต่ส่วนสูงเนาะ สัดส่วนสมส่วนนะคะ สีผิวจะผิวสีแทนนิดๆนะคะ หน้าตาตรงสเปคผิวสีแทนนิดๆ คือจะได้อ่าขาวคนไทยแต่แบบคล้ำแดดอะขาวคนไทยได้แต่ว่าจะตอกจะออกแนวคล้ำแดดคือออกแทนต้นๆเลยนะคะ แทนต้นๆถึงแทนกลางๆได้เลย ผิวออกคล้ำๆนิดหนึ่ง แล้วก็จะเป็นคนที่ บุคลิกถือว่าดีในระดับหนึ่ง แต่จะติดนิดนึง คือถ้าไม่นั่ง เอ่อ ถ้าไม่นั่งหลังค่อมก็จะเดินหลังค่อมนะคะ คือไม่ได้แบบค่อมโก่งนะ คือเหมือนเขาจะ จะหลังงองอนิดนึงนะคะ ลักษณะจะประมาณนั้น ไม่ได้ถึงขั้นแบบโอ้โห เป็น เป็นคุณยาย เป็นคุณตาที่แบบหลังค่อมต้องใช้ไม้เท้า ไม่ ไม่ได้ขนาดนั้น แต่คือเหมือนแบบไม่ได้เชิงห่อไหล่ เหมือนอาจจะเดินด้วยตัวสูงอะไรเงี้ย อาจจะเดินแบบโค้งตัวนิดนึงอะไรประมาณเนี้ยก็ได้นะคะ ลักษณะจะประมาณนั้นเนาะ โอเค ขอคนลักษณะแบบนี้เท่านั้นนะคะ รูปลักษณ์ภายนอกแบบนี้เท่านั้น และนิสัยแบบที่เสพูดไปข้างต้นเท่านั้น ให้สังเกตสอง สองประเภท คือประเภทโลกส่วนตัวสูงเท่ากับดีเลย อันนี้คือคู่ที่ดีเลย แต่ถ้าเป็นคนที่เข้าถึงง่ายมาก ง่ายเกินไป สืบก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องรักสามเศร้าอีกนะคะ โอเค สุดท้ายท้ายสุดแล้วนะคะ เขาจะเข้าหาเรา ในรูปแบบไหน เขาจะเข้ามาหาเราในรูปแบบไหน เขาจะเข้ามาหาเรายังไง Temperance Three of Pentacles Six of Cups Nine of Pentacles แล้วก็ King of Pentacles โอเค Six of Wands The Fool The Fool สอง The Fool อีกใบหนึ่งนะคะ แล้วก็ Nine of Cups Nine of Cups โอเค เขาจะเข้ามาเนี่ยมีสองประเภทอีกละ มีสองประเภทแล้ว แต่แต่หลักๆนะคะ หลักๆคือมาจากการทำงาน มาจากการทำงาน นั่นแปลว่าเป็นเพื่อนของเพื่อนร่วมงานได้ เป็นคนสนิทของเพื่อนร่วมงานได้ หรือเป็นช่วง อ่า ที่บริษัทมีกิจกรรมที่ทำให้คุณต้องไปเจอกับคนต่างสาขา เออ หรือถ้าในองค์กรของคุณเนี่ย มันมีการดีลกับคนต่างชาติ อันนี้ขึ้นต่างชาติอีกแล้วสาว มีการดีล กับคนต่างชาติ คุณอาจจะบังเอิญเจอ จะเป็นลูกค้าจะเป็นอะไรก็ได้นะ เพราะฐานะค่อนข้างดี ดีมากๆด้วยนะคะ อาจจะเป็นลูกค้า อาจจะเป็นหัวหน้าอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่า ยศถาบรรดาศักดิ์มากกว่า เออ เลิศเนี่ยถึงบอกไงว่าจะเป็นทรงพี่สาว หรือว่าจะเป็นทรงพี่ชายนะคะ จะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะมากๆเลย แล้วก็ฐานะค่อนข้างดีในระดับหนึ่ง แล้วก็เป็นคนที่มีความคิดแบบเป็นผู้ใหญ่มาก วางแผนอนาคตสร้างอนาคต คิดแต่เรื่องของอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเจอเนี่ยน่าจะเจอกันเกี่ยวกับเรื่องงานนี่แหละเป็นหลักเลย แต่มันจะมีกรณีนึง คือถ้าเรากับเพื่อน เพื่อน เอ่อ เพื่อนข้างนอกที่ไม่ได้เกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานนะ ถ้าไม่ได้ตรงกับสายงานจะมีแค่กรณีเดียวเท่านั้นคือเพื่อนของเราเนี่ย ทำธุรกิจใกล้เคียงกับเรา แล้วเขาแนะนำเพื่อนเขาให้เราได้รู้จัก หรือเป็น พี่ที่เป็นหุ้นส่วนลูกค้าของเขาหรืออะไรก็ตามแต่ค่ะ อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับงาน งานสายงานที่มันตรงกับสายงานเดียวกับเราอ่ะ จะเป็นเพื่อนที่แบบไม่ได้สนิทกันมาก หรือเป็นแบบว่าเพื่อนเก่าแก่แล้วแบบเอ้ยทำสายงานเดียวกันมาแบบแนะนำคนของเขาให้รู้จักแบบหา connection ใหม่ๆให้เราอะไรแบบเนี้ย ได้แบบนี้ คือมันจะมีตัวสื่อกลางอะค่ะ ถ้าไม่ ถ้าไม่เป็น อ่า องค์กรของเราเป็นสื่อกลางให้ ก็จะเป็นเพื่อน หรือคนใกล้ชิดคนสนิทต้องใช้คำว่าเพื่อน เพราะว่ามันมีการเกื้อหนุนจุนเจือกันนะคะ แต่ยังไงก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำงานมากที่สุด เราจะได้เจอกันแบบนี้ โอ้ ถ้ามาในเชิงออนไลน์นะ ฉันว่าเธอแบบสะบัดแบบไม่รู้จะสะบัดยังไงอะ ไปแล้ว ไปตั้งแต่แรกเลยนะคะ แต่ถ้ามาในลักษณะของการทำงานหรือเจอกันเกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ย มันจะมีโอกาสมากกว่า เพราะว่าคุณจะเน้นในเรื่องของการได้เจอตัว ได้ใช้เวลาต่อหน้า ได้ใช้เวลาโดยตรง แล้วคุณก็จะได้จับสังเกตได้ว่าเขาเป็นคนยังไง มุมมองยังไง อะไรยังไง คือมันง่ายกว่ากัน แต่ถ้าสมมติว่าไปเจอกันออนไลน์ คุณจะรู้สึกว่าน่ากลัว ออนไลน์คือโลก โลกออนไลน์คือน่ากลัว ถึงจะมีคนที่พบรักกันทางออนไลน์ แล้วใช้ชีวิตคู่ด้วยกันจนถึงบั้นปลายก็จริง แต่คุณก็จะรู้สึกว่า มันไม่ได้อะ มันน่ากลัว สำหรับคุณคืออาจจะเคยเจอมาก็ได้ หรือว่าแบบประสบการณ์ของเพื่อนอะไรเงี้ย แล้วเรารู้สึกว่าเรากังวลนะคะ และ และเขาจะเป็นคนเข้ามาพูดคุยกับคุณในลักษณะของการแบบคุยกันเพราะว่าเพื่อนไงมีคนมีตัวกลางมีสื่อกลางแนะนำให้ได้รู้จักมันก็เลยทำให้เขากับคุณเนี่ยพอเจอกันครั้งแรกจะได้มีปฏิสัมพันธ์กัน แต่จะอยู่ในกลุ่มมันเจอกันแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะไม่ได้เจอกันแบบโรแมนติกคือแบบว่าไปปุ๊บเจอกันสองคนใช้เวลาร่วมกันอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคือมันจะเป็นลักษณะที่เหมือนแบบเออเราไปกันเป็นกลุ่มก็แปลว่านี่แหละไม่ไปกินเลี้ยงกับเพื่อนที่ทำงานแล้วเพื่อนพาเพื่อนมาด้วยก็อะไรสักอย่างนึงนี่แหละมันจะมาจากในโซนการทำงานนี่แหละไม่ได้ไปไหนไกลเลยนะคะแล้วเวลาเจอการคุยการได้มีปฏิสัมพันธ์ในครั้งแรกมันจะเป็นการเจอกันแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนและมีการเดินทางซึ่งไม่ได้เป็นระยะทางแบบไม่ไม่ได้เป็นการเดินทางในระยะไกลมากอาจจะไปต่างจังหวัดในโซนใกล้เคียงกับจังหวัดที่เราอยู่อย่างเช่นอายกตัวอย่างเราอยู่กรุงเทพอาจจะไปแบบเที่ยวชลบุรีเที่ยวพัทยาอะไรประมาณนี้ค่ะมันจะเป็นลักษณะของการเดินทางคือไม่ได้ไกลแบบเราอยู่กรุงเทพแล้วเราไปเชียงใหม่อย่างเงี้ยอันนั้นคือไกลอันนี้จะเป็นลักษณะที่พอประมาณนะคะไม่ไกลมากคือเดินทางแบบในช่วงระยะเวลาสั้นๆอาจจะแบบชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงก็ถึงแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าขับรถแบบแว้นๆหน่อยก็สี่สิบนาทีเนาะสี่สิบห้านาทีก็ถึงละเอ่อ ชลบุรี ประมาณนี้ลักษณะการเดินทางคือไม่ไกลเลยนะคะไม่ค่อยไกลแล้วก็ไปแบบจอยมากสนุกมากแล้วเขาก็จะมี ลักษณะของการเข้าหาที่แบบไม่ได้ดูลุกล้ำอะค่ะคืออย่างที่บอกเขาก็จะเข้าหาแบบเหมือนอ่ะเพื่อนพูดเรื่องนี้เราคุยเรื่องนี้อะแล้วเขาก็จะเหมือนมีเสริมมีอันเนี้ยเข้ามานิดนึงแล้วมันก็เหมือนสนุกอะคุยกันแล้วมันจอยมันสบายใจมันรู้สึกดีแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าเออคุยกับคนเนี้ยได้คุยกับคนเนี้ยเรารู้สึกแบบเป็นตัวเองได้สบายใจได้แล้วก็ไม่ต้องมาแบบกังวลหรือต้องมากักความรู้สึกหรืออะไรยังไงเลยคือคุณรู้สึกว่าคุณปลดปล่อยความเป็นตัวคุณให้เขาได้รู้แล้วคุณก็ได้เห็นตัวตนของเขาด้วยนะคะซึ่งตรงนี้ก็น่าจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คุณเปิดใจเนาะโอเคเดี๋ยวเสจะขออนุญาตใช้แก้วนาคราชนิดหนึ่งนะคะในการขอคำแนะนำเพิ่มเติม สำหรับคนโสดที่กำลังจะเจอคนที่ใช่กันหน่อย โอ้โหเนี่ยปมในใจมันหนาจริงๆสาวมันมันจะแอบมีความกังวลแอบมีความกลัวหนักมากนะคะแต่อย่างที่บอกแหละว่า ด้วยความที่การเจอกันของพวกเราอ่ะมันไม่ได้เป็นลักษณะของการเจอคือเขามาลุกเราเข้ามาเองเข้ามาจีบเราเข้าหาเราหรือว่าอะไรที่มันดูมากมายเกินไปคือเขาจะเข้าในลักษณะที่มีตัวกลางเป็นตัวเชื่อมอยู่แล้วถึงต่อให้คุณมีกำแพงอ่ะเขาก็จะสามารถวาร์ปเข้ามาในกำแพงของคุณได้โดยที่ไม่ต้องทุบไม่ต้องทลายไม่ต้องเสียเวลาในการทำอะไรมีคนจับมือเขาแล้วบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องไปทุบตรงนู้นมานี่ประตูอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเออมันจะมีตัวชักจูงมันจะมีแบบเหมือน จุดเชื่อมตัวเชื่อมนะคะตัวกลางในการเชื่อมไม่เชิงว่าเป็นพ่อสื่อแม่ชักหรอกแต่ว่ามันเป็นเหตุแหละที่จะทำให้คุณได้เจอกับคนคนนี้ ด้วยความที่คุณมีกำแพงสูงมาก เพราะฉะนั้นการที่คุณจะได้เจอใครสักคนเนี่ยมันยาก เขาก็เลยต้องหาตัวกลางมาเป็นสื่อกลางในการเชื่อมให้พวกคุณ ถึงคุณจะแอบมีความกังวลใจ แต่ก็อย่างที่เสบอกไปนั่นแหละค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลแล้ว สุดท้ายแล้วคุณจะเปิดใจให้เขา ส่วนในเรื่องของการจะสานต่อ จะพัฒนาจะอะไรยังไงไหม สุดแล้วแต่คุณจะตัดสินใจในอนาคต แต่ถามว่าคนคนนี้ดีไหม เหมือนที่บอกนะ เหมือนเดิมนะคะ ย้ำอีกรอบ ขอย้ำอีกรอบว่าถ้าเป็นคนโลกส่วนตัวสูงหน่อย เป็นคนที่ดูติดๆนิดนึง จะเป็นคนที่ชอบใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากกว่า อะคุยได้ จ้อจี้ได้บ้าง แต่คือไม่ได้มาก ไม่ได้แบบเข้าหา คือตีสนิท หรือว่าแบบ เหมือนคน friendly อะ ไม่ได้คนอัธยาศัยดีขนาดนั้นนะ คือคุยได้เป็นบางเรื่องที่ตัวเองรู้ แล้วก็จะเป็นคนที่ดูเงียบๆ หรือจะชอบแบบแนวเล่นดนตรีอะไรหน่อยๆ คืออยู่ในมุมสงบของตัวเองอะ ต่อให้ไปจอยไปปาร์ตี้กันแบบเนี้ย เขาก็จะไปนั่งอยู่ในมุมสงบ ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยคุยกับใคร นอกจากมีเรื่องที่แบบ เอ้ย แกอย่างนั้น เอ้ย แกอย่างนี้ อะไปถามถึงเงี้ย แล้วเขาก็จะมีการพูดด้วยบ้าง คือไม่ให้เสียบรรยากาศประมาณนั้น เขาจะดูวางตัวค่อนข้างดีระดับหนึ่ง และที่สำคัญต้องเป็นคนอายุมากกว่านะคะ ก็เช็คดีๆ อัธยาศัยดีเกินก็ไม่ใช่ แต่ถ้าอัธยาศัยกลางๆก็คือคุยได้ แต่ไม่ได้ดีขนาดนั้น ไม่ได้ดูเหมือนแบบใส่ใจทุกคนบนโลกใบนี้ แล้วก็พิเศษกับทุกคนบนโลกใบนี้ ก็แปลว่าใช่ละ ถือว่าคนนี้เป็นคนที่ดีมากนะคะ เสร็จก็เป็นกำลังใจให้คนโสดทุกคนเลยนะ ถ้าสมมติว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจก็เป็นพี่น้องกันได้ค่ะ แต่ถ้าสมมติวันนึงที่คุณพร้อมแล้วจริงๆอ่ะ เสบอกเลยว่าคนนี้ดีมากจริงๆ ดีแบบที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าเนี่ยแหละโลกทั้งใบของคุณแล้ว ไม่ใช่ toxic ไม่ใช่ปัญหาที่แบบคุณเจอแล้วคุณ คุณเจอคุณอยู่ใกล้ชิดแล้วมันมันกลายเป็นเรื่องที่เลวร้ายสำหรับคุณอีกแน่นอนนะคะ ถ้าชอบคลิปของเสก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆและคลิปต่อๆไปให้เสด้วยนะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ